<laughs> สาวปานมามาขายเนี่ยเด้อว่าจะมันได้บ่สาวปาน
นี่ได้นี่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 
<laughs> มีแม้มันปูทั้งหลายเนี่ยเธอ
ช่างเถอะอะไรก็ช่างเถอะ ตัวเขาก็จะกินอาหารจะ คอยระวังกุ้งทางนั้นนะปูด้วยนะ
ฮะ
ปูด้วยนะเนี่ย
ก็ปูได้ทั้งหลายนะเธอเอ้ย
แต่ได้อยู่กุ้งก็โอ้กินส้มตำเนี่ย
มันเนี่ยปูพัด
เอาเลือกเอาเจ้าไม่ต้องกินวันนี้นะ
<laughs> ไปปะกระมังมาก่อน กินลงไป
ของค่อยได้พูดเนาะ
<laughs> มีแม่มให้เลอะออนเลย
แปดหลา
กระปูระเบิดพอดี
โอ้ย
กระปูทั้งหลายเลยพุ่นเอ้ยพุ่นน่ะ
ปู
เอ้ย มันถือเท่าได้อันกระปูละทั้งหลายนะ
กินแล้วลงกุ้ง ปูก็กินกับตำมะฮุง ที่เราอีกฝันวะ
หืม ไปแล้ววะ
เห็นอยู่ว่าแม่ป๊อบนะ บอกขวัญนะเออ มึงซื้อขนมซื้อผลอยู่นี่ ป้าปู่ขี้เหล็ก
เออ
มีน้อยไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะ
ไปแล้วได้เฮ้ย
มันปิดเทอมเดือนเขามีปิดเทอมไหม
พูดแล้ว ปิดสิ
มา
มันก็ก็ปิดคือเดี๋ยวแล้วปิดช่วงมีนาก็ ปลายมีนาแล้วก็ไปเปิดพฤษภาไปแล้ว
มาเก็บมาเกาะเฉลี่ยเดี๋ยวนี้
เออมันก็กระดับไปแล้วมันหมดแล้วเลยหมดรุ่นไม่ใช่
อืม พอเห็นอยู่ดงดงแล้วอ้ากำลังเปลี่ยนใหม่แล้วดู
บอก เออนี่เดี๋ยวบ้านเฮาก็ทุ่มเป็นดอกเด้
มีอันเป็นใหม่เนี่ยไม่รู้ใหญ่ๆเห็นไหมื
อ ม
ปูจะเป็นอะไรไม่รู้
ฮะเนาะลงไปเลย
ปูจะเป็นอะไร
จากมันไหลนะเลยกิน เอาแล้วตัวน้อยมันเอาได้แล้วเอาไปกินกับตำหุ่ง
นี่ มันได้อยู่ของประเชียมค่ะ ว่าถึงก็อีนั่นเลยกินหัวปู มินน้อยกินเนี่ยว่ะ
โค อ่ะเดี๋ยวแบ่งให้สาวปานกินด้วย อืมได้อยู่หรอกก็คือเห็นกินละหลาย
ปกติได้ที่ไหน
เฮ้ยแต่เก้าน่ะเครื่องคู่อันนั้นน่ะที่อันซ้ำเจ้าเอากระปูอ้อนั่นน่ะปาดเลย เครื่องนั่นเลยละกุ้งทั้งหมดน่ะ
บ่
อือเดี๋ยวนี้น่ะมันไม่ถือ เพราะเขาเขาเสื้อดุพร้อมเขาเสื้อดุพร้อมเด้
มันชื่อเล็กๆนะ หลายคนชื่อผมเลย
แม่นหลายคนซื้อ
ธรรมชาติโอ้ปูน
แม่น ปูน้อย ถ้าพิงมาเนี่ยมันไม่ได้กลัวได้กระปูนี่นะ
ว่า
มันจับเข้าปากเลยได้ <laughs> เออ
ซื้อแต่อันนี้เหรอ คนไปซื้อว่าหัวพีนนะ
ตามาหามาหารอบหนึ่งแล้วนะ ตาบอกว่าอะไรมาเรียนวิชาบ่
เขาเขา เขาเอาแล้วเลยยัง
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว จะแย่งอาชีพใส่กุ้ง ต่อไป ต่อไปนะ
เออ
คิดได้แล้วว่าไม่ต้องจำเป็นต้องโคตรโคก โคตรน้ำธรรมดาก็ทำได้
เออทำได้เบิร์ด
เออ
ว่าแต่เป็นขวดตา
จะรู้เหรอ เออนี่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 กันไปเบิ่งที่นะ
เออมันได้เบิร์ดเอ็ดได้เบิร์ด
นี่ โคตรน้อยมันก็ห้าวโคตรใหญ่มันก็ห้าวคือเดียว
เฮาเบิร์ดตาเห็นมันได้กุ้งน่ะ
เอ
เอ
อ
อ
อุ้ยรู้สึกว่าได้เยอะเนาะ
เออได้หลายอยู่มื้อนี้
เออได้รู้สึกว่าได้เยอะนะ
อืม
พ่อรออยู่บ่
เฮ้ยมีฮอด
เออ
ร้อยหนึ่งน่ะหลายแล้วยังก็ได้ร้อยหนึ่งน่ะตาเอ้ย
ฮะ
ร้อยหนึ่งน่ะได้หลายหลายเท่าหลายก็หันยังละฮอดร้อยน่ะ
อัน
เออ
อันร้อย
เอ็ดเอ็ดเป็นอยู่เนาะ
อันอันร้อยพ่อเนี่ย
เอ็ดเป็นอยู่เนาะ
เป็นเป็นเป็น
บ่โอ้
โอ้ยทำนี่นะเป็นแต่ว่าขึ้นไปหาโคตรเนี่ยนะ
โอ้ไปหาโคตร
ต่อไปที่จะเอาโคตรน้ำโคตรน้ำน้อยละ กระสอบปุ๋ยเดี๋ยวมันจะได้เก็บห้าสิบหกสิบโคตรผม
ว้าเหรอ
เออนั่นละ เอา
โอ้เห็น
สามสิบแปดล้าน
เพราะว่ากุ้งเฮานะมันไม่ได้เฮา
อะไร
มันไม่ได้เฮาหลายหลางเดียวนะมันต้องเฮาน้อยๆ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอตาชา
นี่อันที่เหลือเก็บก็เริ่มยาวนะทุกคน เออ มันพอเก็บอีกแล้วได้เฮ้ย แต่ตอนเย็นเก็บแกงกินกัน เนี่ยเราไว้ให้ไอ้ที่มันสั้นๆนะมันจะยาวเร็วมาก เราไม่ต้องเก็บหมดนะทุกคนพวก เยอะอยู่ ที่นี่หมดดอกก็จะเป็น ผักนะทุกคนผักก็ลองออก อ้าวยังไม่แล้วอยู่
โอ้ยจิ๋วเพื่อความขึ้นกันเอาจะไปหาซื้อยังนี่ อัน โคตรน้ำกรดมีแมนอยู่พี่ภาษามีแมนโคตรน้ำกรดเข้าเลย เอาด้วยนี่
โอ้ยอย่าไปเอามันอันตรายอันนั้นน่ะมันสารเคมี
ตาย หลัง คนตาย
คนกินกันแล้วมีกล้ากิน
เอาตัดตัด เราถึงมือเอาตัดมือเอาพอ
นี่แกยัง ยังข้องใจอยู่นะแกยังสนใจอยู่กระป๋องกุ้งตาแทนก็แบ่งกระป๋องให้
โอ้เราซื้อเขาบอกซื้อมันเล่นหลักการมันไม่ได้เอาหรอก
แกบอกว่าแกจะมาแย่งอาชีพพ่อแถนนะทุกคนอืมต่อไปเจ้าไม่ได้กินดอกกุ้งพ่อจะไปใส่เองแกบอก แกรอซื้อเพื่อวะ พ่อพันธุ์กุ้งบ่ <laughs> พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กุ้ง เออ
มันไปบ้านนั้นนะบ่ล่ะ อืมบ้านโกตุ ไปอันนั้นนะบอกไปเอาข้าวโพดมาขายแล้วบ่มัน
เยอะมาก
บ่ เอ๊ะหรือว่า หรือว่าพ่อลูกว่า เอามาเขาเอามาข้าวโพด
เนี่ยเต็มเลย เนี่ยมะเขือค่อย ลูกใหญ่มากทุกคน เออทำไมไม่เก็บเนี่ย เอ้ย ไม่แก่นะลูกใหญ่เท่านี้เนี่ยเอ้ย นี่ ให้หลานเคยเก็บไม่เก็บนะทุกคน ว้ามานี่พัดแก่แล้วเด้อมานี่เสือพอเอ้ยนี่ โอ้ นัดไม่เก็บเอาเนี่ยมันแก่แล้วนี่ลูกนี่นะ ใหญ่มาก นี่ ปลูกไว้ในบ้านก็พอที่เก็บนะ อืมมาดูมะละกอค่อย โอ้ลูกใหญ่แล้ว กอพันเตี้ย เอ้ย อันนี้ เอ้าหล่นจ้อย มะเขือขาว เอ้ย นี่มันแก่ เอ้ย เนี่ยทุกคน ลูกใหญ่มากโอ้วันนั้นยิ่งใหญ่กว่านี้อีกนะ มะเขือลายอันนี้ นี่จะพิษพันธุ์มะเขือขาว เออลูก แปลกมากเหมือนไม่ไม่เหมือนมะเขือเลย มะเขือเทศเลย อันนี้ให้ร้านเคยเก็บแล้วนะแต่เขาเก็บไม่หมด นี่ เออ